สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2568 นะคะของชาวราศีพฤษภนะคะจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะหรือไพ่ของหมออยากจะบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้สื่อครูบาอาจารย์ออกมาด้วยความแม่นยำนะคะอันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้เนาะการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมเหมือนที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้คุณเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะอันดับแรกก่อนจะไปดูดวงกับหมอนิ่มในการเปิดไพ่ขอให้คนของชาวราศีพฤษภนะคะคุณที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะก่อนเปิดไพ่กับหมอเนาะขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอ่ะอันดับแรกอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะของชาวราศีพฤษภนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างหมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ น้อมรับคำทำนายด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยนะคะในเดือนนี้ทำตัวเองให้มี passion ในการทำงานการหาเงินมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นช่างเสริมสวยนะคะการทำงานที่มีความเสี่ยงสูงนะคะข้าราชการทหารตำรวจได้สิ่งที่หมอบอกนะคะหรือบางคนบางกรณีทำงานเกี่ยวกับการออกแบบโครงสร้างต่างๆเรื่องงานพิเศษนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโบนัสเงินขวัญถุงนะคะหรือว่าลูกค้าเขาถูกใจในการบริการของเราก็ให้เงินนะคะหรือว่าคุณได้กำไรโบนัสจากการค้าขายของนะคะค้าขายของเรื่องงานพิเศษอดิเรกก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือทำอาชีพเสริมอย่างเงี้ยประมาณนั้นได้นะคะมีเงินขวัญถุงหรือว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ประสบความสำเร็จหรือในใจที่คุณคิดไว้ว่าเดือนนี้อยากมีเงินเก็บสักก้อนนึงอาจจะได้มาจากการโชคช่วยนะคะหรือว่าได้เงินมาจากการขยันการทำมาหากินของเราหรือว่า คนอุปถัมภ์ค้ำชูคนที่เมตตาเราก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกกัลยาณมิตรที่ดีเนาะค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีเลยเช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกอย่ากลัวที่จะลงทุนหรือการทำงานอะไรบางอย่างทุกอย่างมันอาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าลงทุนไปแล้วเรามีความตั้งใจผลออกมามันคือกำไรของเราเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะบางทีมันอาจจะได้มาจาก การเล่นหุ้นนะคะการเทรดหุ้นหรือว่าการซื้อมาขายไปของเราก็ได้นะคะหรือการกักเก็บทองของเราแล้วไปขายได้กำไรได้ผลแบ่งปันประโยชน์ลักษณะประมาณนี้ก็ได้ค่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะหมอมองว่า entertain นะคะ คึกครื้นเฮฮากันดีในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะมีการเฮได้รับ โบนัสอะไรที่การลงทุนเรื่องการงานหรือว่าเขาอาจจะมีการสปอนเซอร์ให้เรานะคะสามีภรรยานะคะสปอนเซอร์คุณอยากได้นู่นไหมอยากได้นี่ไหมหรือของที่มีค่าของที่แบบสามารถเอาไป แบ่งประโยชน์ในอนาคตหมายถึงว่าปันเป็นเงินเป็นผลประโยชน์ได้อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะหรือว่ามองหาบ้านใหม่ที่กำลังจะซื้อเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าสถานที่ที่ทางลักษณะประมาณนี้รวมไปถึงยวดยานพาหนะก็เป็นไปได้นะคะสิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะดีนะคะโอ้ยน่าอิจฉาจังเลยนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะค่อนข้างจะเป็นเดือนที่แบบว่าสุขเกษมนะคะเปรมปีการเงินการงานปังๆนะคะประมาณนั้นนะคะคนครอบครัวรักใคร่เอ็นดูกันดีนะคะและมีโอกาสที่แบบว่า จะได้ เซเลบรตอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะธุรกิจกิจการที่หมอบอกหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างไปแล้วเห็นผลปันผลไปได้เงินปันผลสูงเนี้ยแฟนเราอาจจะมาให้เราในด้านนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีเงินโบนัสเงินขวัญถุงอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นมาดูในด้านของ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถ้าช่วงนี้ยังกลัวกับความรักอยู่ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะกลัวๆกล้าๆยังไม่ต้องเปิดใจเนาะสิ่งที่หมอบอกถ้ายังคิดว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะเก็บเงินเก็บสตังค์เก็บทองไว้ดีที่สุดค่ะลงทุนกับตัวเองนะคะไม่มีวันเจ็บไม่มีวันจนเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วคุณก็จะสวยหล่อด้วยดูดีด้วยค่ะถ้าเกิดจะลงทุนในเสื้อผ้าหน้าผมธุรกิจกิจการหรือแม้กระทั่งบางคนบางกรณีนะคะโสดแล้วดูดีโสดแล้วดูสวยดูหล่อแล้วดูแบบราศีจับออร่าเนี่ยคุณอาจจะแบบเขาเรียกอะไรไปทำ ลงหน้าหน้าทองไปสารกะทำสาริกาหรือไปสักอะไรที่แบบว่าดวง มูเฮงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สิ่งที่หมอบอกคนอาจจะมีแผนนะคะเร็วๆนี้อาจจะได้ไปทำหรือบางคนบางกรณีอาจจะศัลยกรรมความสวยกับตัวเองนะคะเสื้อผ้าหน้าผมเหมือนที่หมอบอกหรือว่าศัลยกรรมตกแต่งดูแลตัวเองก็ดีค่ะทำได้เลยมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะโสดสนิทคุณมีโอกาสเปิดใจหรือมีคนที่มาขายขนมจีบหรือเรารู้สึกถูกตาต้องใจเขาก็ได้เขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณอาจจะได้กินเด็กนะคะหมอต้องบอกเลยว่าเดือนราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ได้กินเด็กนะคะในช่วงนี้เนาะแล้วก็แบบมาทำให้ใจเราตุ้มๆต่อมๆหวั่นๆไหวๆนะคะวิววิวรู้สึกดีรู้สึกใช่นะคะรู้สึกช่วงนี้แต่งตัวเก่งนะคะดูแลตัวเองสวยดูดีดูสวยดูหล่อนะคะเพราะว่ามีเด็กเข้ามาชอบมาจีบหรือว่ารู้สึกว่ามีเด็กเข้ามาแล้ว สุขภาพร่างกายกระปี้กระเป๋านะคะมีน้ำมีนวลที่สิ่งที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นอาจจะเป็นคู่ที่ดีหรือศีลเสมอกันก็ได้นะคะลองทดลองกันก่อนอาจจะไม่เสียหายสิ่งที่หมอบอกเพราะหมอมองว่ามันใช่นะคะรู้สึกพอใจกันเลยทั้งคู่ก็ได้ค่ะมาดูในด้านของ สุขภาพนะคะสุขภาพที่หมอจะเตือนก็ต้องระวังสัตว์สิ่งมีชีวิตที่เป็นพิษนะคะทุกชนิดเลยนะคะเดินป่าเที่ยวเขานะคะแม่น้ำลำคลองหรือแม้กระทั่งตัวบ้านเราเองดูแลรักษาความสะอาดอาริยารอบบ้านให้เอี่ยมสะอาดนิดนึงนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะแล้วก็ให้ระวังถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่เข้ามานะคะหวังจะพึ่งพาเราเราต้องปฏิเสธไปในเรื่องการเงินนะคะบางทีมันมีโอกาสที่แบบว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมายืมกู้หนี้ยืมสินสุดท้ายไม่ใช้จ่ายเราคืนอย่างเงี้ยตอนแรกก็เหมือนจะตรงประเด็นตรงเป๊ะๆตอนหลังชักเบี้ยวชักไม่จ่ายก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะบางทีคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดนะอาจจะทำความเดือดร้อนให้เราได้ในเรื่องการเงินนะสิ่งที่หมอเตือนระวังไว้นิดนึงค่ะบางทีรับคนมาทำงานก็ต้องดูหน้าดูหลังนะคะดู ประวัติเขานิดนึงด้วยนะคะสิ่งที่หมอบอกนะเพื่อลดความ กังวลใจหรือความไม่ปลอดภัยในตัวคุณเองนะคะสิ่งที่หมอบอกประมาณนั้นค่ะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภในเดือนนี้ถ้าเกิดใครไปไหว้พระพรหมพระวิษณุนะคะหรือแม้กระทั่ง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลห้างร้านบริการที่เราทำงานอยู่หรือแม้กระทั่งเราอยากไปไหว้พระพรหมนะคะพระวิษณุที่หมอบอกนะคะหรือว่าพระนารายณ์ก็ได้นะคะเนี่ย 3-4 องค์ที่หมอบอกเนี่ยคุณไปไหว้ขอพรท่านได้เลยในด้านสุขภาพความรักโชคลาภการเงินนะคะหรือขอความเมตตาจากท่านของานขอโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเพราะสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะหรือว่าคนบางคนบางกรณีที่หมอบอกในคนที่เกิดเดือนพฤษภาคุณอาจจะไหว้หรือบูชาท่านอยู่แล้วนะคะก็ดีแล้วเสริมบารมีในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติมากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกจะถือศีลกินเจก็ได้นะคะหมอไม่ได้ว่านะคะคุณทำได้เลยนะคะทำในช่วงแบบเดือนนี้ก็ได้ที่หมอบอกจะดีกับตัวคุณโชคลาภก็จะได้มาจากเนี่ยหมอบอกว่าวาสนาความโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะคนเมตตาหรือว่าณหน้าทองที่เราไปทำมาเราลงเสน่ห์ให้คนรักคนเมตตาเนี่ยจะได้มาจากตรงนี้ก็ได้ความเสน่หาสิ่งที่หมอบอกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาดีนะคะไม่ว่าจะทำการกิจการใดก็จะลงตัวหรือลงหลักสิ่งที่หมอบอกนะคะก็เน้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสุขภาพร่างกายก็เหมือนที่หมอบอกและเตือนไปแล้วก็ระวังสิ่งของสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะหรือข้าวของอะไรที่มันดูเคละเคขะก็ระวังเกี่ยวกับการชนนู่นชนนี่นะคะ สีทรงศีรษะเนาะสิ่งที่หมอห่วงหรือกลัวนะคะการโดนกัดต่อยลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านได้หรือคุณจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอบอกนะคะพระพรหมองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่พระนารายณ์เนี่ยคุณไหว้ได้เลยนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็อาจจะมีโชคลาภจากการถูกหวยจับลอตเตอรี่ลักษณะประมาณนี้ก็ได้จะมีโชคมาในด้านนี้ก็ได้หรือขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านให้โชคก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอนิ่มนะคะ ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จปลดภาระหนี้สินเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ